ไม่ซื้อผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรไก่หาย
เดี๋ยวกูหาอยู่ไอ้สัตว์ไปไหนเนี่ย โอ้ยิงไม่โดนน่ะ เบื่อละเบื่อละ
ไก่ไปไหนวะ เออ แม่งกูยิงดอกแล้วกูมีใหม่แล้วกูด่าแม่งไอ้เหี้ย
ใช่ฮอนไอ้เหี้ย เยอะจัด
จะบังอ่ะพ่อไม่ใครเนี่ยไอ้เหี้ย เพชรผู้คุย จับบังจัง บอกว่าลูกซองยิงหอ เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่ไง แน่ยัง
Chain headshot.
อ๋อไปตกเครื่องบินไม่ได้
Chain killer.
ว้าวโอ้โห เกือบตกตึก
อะไรจบแล้ว
วันที่หาย9วินกูยิงไป25ตัวเองไอ้เหี้ยโคตรไวเกิน มันเป็นเหี้ยบีแม่งต้องมาตัวต้องมาติดกัน
Protection.
ยังไม่ทันทำเหี้ยเลย จะตายหายแล้วกู โดนฮอยิง กูนึกถึงกิจกรรมเลยที่มันบวกเลือดได้ ระเบิดเพิ่มเลือดอะ
โอ้โอ
เออ เออ อีดอก พวกเหี้ย เหี้ยเหี้ยนี่ยิงกู
Headshot.
ลูกโป่งลูกโม่กูจะใช้งานกันตอนนี้ว่า
เหลาอีกจานเหลา
โอ้ย
ไอสัตว์หอ
อ้าวไอ้ควายฮอยิงไม่ได้ระยะเนี้ย อ้าวไอ้เหี้ยลงมายิงกูเลย
ใช้มีดแล้ว
เหี้ยนั่นออกไปไหนวะ ที่ออกเพลงหนึ่งได้อะ เฮ้ยเล่นมากอ่ะ
เดี๋ยวมึงดูมอสฟังเสียงดีนะมอสกูสแมัคดาวแล้ว เอา
ตาย
ไอ้เหี้ย
เล่นมากเล่นมากโมอ่ะเล่นมาก
ไอ้สัตว์
โอ้ย ไม่มีใครอยู่บนไม่มีใครเลยเนี่ย
ป่วยอายเลยกู
ไอ้ฮอโหยหายมาถึงก็ล่อหัวเลย
อย่าเพิ่งยิงหอ
มันกลัวเพลงเหรอเฮีย มันจะยิงฮอตัวเองนะ ถ้าฮอตัวเองพังนะ
Double kill. Blue team.
น่ะ
หายได้282สวยธรรมดาเลย
คุ้มจัดดิ